สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ 7 โมง 45 นาที โอ้ พายุเข้าครับพี่น้อง ที่แรกว่าสิไปไม่ยกเลิกแล้วนะครับ เพราะว่างานที่ศรีสะเกษก็ยกเลิก วันนี้ก็ 50-50 นะครับ สนามรู้สึกว่าจะเละมากนะครับผม เอา จั่งว่ากันใหม่ครับพี่น้อง ไปย้านเสียเที่ยวนะพี่น้อง เนี่ย พายุเข้าครับผม พี่น้องเอ้ย พุ่น พายุบัวลอย โอ้ ถุงเงินถุงทองกินหญ้าแต่เช้าเลย กินหญ้าแต่เช้าเลย พุ่นน่ะ สนุกกินแล้วอีก เดี๋ยวเขาจะให้เข้ามารับไปอุบลนะครับ เงินทอง กินหญ้าเหรอ มานี่ มานี่ นี่มันฮู้ได้เนี่ย เออ ฮู้ ฮู้ กินหญ้าบ่นี่ จับไปกิน เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ เออ กินแล้ว กิน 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 บ่เกิน 3 มื้ออ้วน พุ้นน่ะ ฮะ เช้านี้สวัสดี กินไป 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 พุ้นน่ะ เออ กินดีเป็นตาหน่าย เอ้ย ลาวเอา ลาวเอา พี่น้อง <laughs> บรรยากาศครับ กินหญ้า กินหญ้า เออ พุ้นน่ะ อากาศดีครับ กินหญ้าสบายเลย เช้านี้ เมื่อคืนฝันว่าได้จับขี้พี่น้องเอ้ย ตัวดำนี่ฮู้ ฮู้ ฮู้ กิน กิน อันนี้เจ้าของเขายังไม่มาเอานะครับ เขาจะมาเอาวันนี้ ตัวหนึ่งอยู่นี่ นะ โอ้ ตัวนี้นอน เออ เพิ่นนี่นอน นอนสบายเลยเพิ่นนี่ ไม่กินหญ้าเลย กินหญ้าแม่ มันยังแต่เช้าโพดบ่ โอ้ อากาศดีมากครับ ลม มืดฝนครับพี่น้องครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหมดเลยครับ โอ้ ขอบคุณเด้อผู้ที่ให้งัวมาเลี้ยง ขอให้เจริญเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาครับ ผมจะเอาไปเลี้ยงที่อุบลนะครับ ไปอยู่สวน บอกอันพี่เขยไว้แล้ว โอเค เอามาเลยแล้ววะ เอามากินหญ้าอยู่สวนแล้ววะ เฮ็ดคอกเฮ็ดหยังให้มันอย่างดี เลี้ยงไว้นู่นแหละ ปีหน้าบุญ 29 มีนา จั่งไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ฮอดตอนนั้นก็สิหาซื้อตัวเถิก หาซื้อตัวเถิกไปเพิ่มอีกตัวหนึ่ง <laughs> บ่แม่นสิมีหลายตัวบ่บัดนี้ โอ้ มีใครอยู่บ้างเนาะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ ว่าจะเดินทางไปลำปลายมาศ แต่ไม่ได้ไปแล้วครับ เพราะว่าสถานการณ์ไม่ดีนะครับ คันไปยกเลิกก็ ไปกลับก็ 400 โลพี่น้องเอ้ย ไปถึงยกเลิก เพิ่นจะแย่เลย เฮาต้องหาซื้อตัวเถิกอีกจักตัวเนาะเพื่อนเนาะ ไปอยู่นำกันกับมัน เออ เสียงอิหยังล่ะ โอ้ โอ้ย ลม ป๊าด ฝนนำระเบียบก็ตกเมื่อคืนนี่ วงเฮาก็ตี 2 ได้เลิก
ตกไข่อยู่เมื่อคืน
เอ้ย บัวลอยด้วยนี่
เฮาย่านไฟดับเนาะ
บัวลอย หมาก็เห่าเมื่อคืนบ่
เฮายังอยู่ผู้เดียวเนาะ
หมาเห่าเมื่อคืนเลยบ่
มันเห่างัว เฮาออกมาเบิ่งมันตัวเสียวอะ บัดนี้เฮาเห็นตัวนั้นมันพันหัว กูบ่กล้าไปดอกเว้ย กูย่านงูตอดก่อน มันพันเนาะ
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ลมครับ ลม โอ้ ลม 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 พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย เนาะ เดี๋ยวสิขึ้นไปอยู่ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ